เอาจุ๊บเดี๋ยวมันลงถึง
ด้วย
มาเกตเราช่วยกัน
ไปทางโน้น
ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยอย่า
เอออย่าเก๊ก
ถ้าไม่ต้านนะมันจะหายไวนะเนี่ย
ถ้าสมมติต้านมันจะเจ็บมันไม่ต้านไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ใช่ต้านเจ็บจ้ะใช่เลย
อย่าดื้อเพราะฉะนั้นอย่าดื้อ ดื้อเดี๋ยวหนังหลุดแน่ จะได้เดินได้เร็วๆ ทำไมขาไม่เห็นกดเจ็บเลย
เกตทำไมขาไม่บอกเจ็บ
เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
ทำได้
ขาพิการ
ทำไป
ขาพิการ อันนี้ไว้ฝั่งโน้นไว้ฝั่งโน้น
มือมาจับด้านนี้ จ้ะ
ฝืนหน่อยฝืนหน่อยฝืนหน่อย
ฝืนหน่อยพี่เกดฝืนหน่อย
ไม่ว่า
เมื่อกี้ยังจับหูได้เลยเนี่ย ฝืนอย่างนี้แหละ ฝืนหน่อยนะฝืนแป๊บ
แม่พี่เกดดึงอีกแล้ว ปล่อยเลยแม่ ปล่อยเลย
ฝืนเอาหน่อยเลยพี่เกด
ขาเจ็บป่ะเนี่ย
ถอดผ้าออกไปแล้วมั้ง
ไปกลับบ้านแล้วนะ เอาไหนอ่ะ
เนี่ยจับตังค์หรอกพลิกจังหลังมันก็ได้ อย่าบอกว่าเจ็บอ่ะ โอ้ยค่ะ
โอ้ย
เออเนี่ยกดให้แม่เดี๋ยวแม่ไปเอา
โอ้ยเจ็บ
โอ้เจ็บอันไหน
พูดมาเจ็บ
ฮะ
แค่นั้น
แม่เนาะ
มันจะได้หาย
พี่เกดเอาขาเนี่ยไปทางนู้นเนี่ยขาเนี่ยไปทางนู้นเอาอันนี้ไปทางนู้น
แบะมาทางนี้
แบะทางนู้น
แบะมาทางนี้ไม่ต้องเก๊ก
ไม่ต้องเก๊กเกรงไปเองเลยไม่ต้องเก๊ก นั่นแหละ
สบายสบายเลย
ไม่ต้องเก๊ก แต่ก่อนนะแฟนหนูชอบไปประคบที่วัดกลาง ขารีบแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ย โดนไปไหนเนี่ย หนูทำอะไรกับพี่จุ๊บอีกนะบอกก่อน
จับมาตรงนี้นี่ นี่ จับหูตัวเองได้โอ้ยดีแล้ว
มันทำไปทุกวันเดี๋ยวเส้นก็ ยืดแล้วก็จะไม่บอกว่าเจ็บแล้วโอ้ยร้อนแทน เอาขาข้างมาเบียดทำไมเนี่ย
ยืดไปเดี๋ยวลืม
เอาไม่ดึงเปแล้ววะ บอกเอ๊ะบอกว่าจะกลับบ้าน นี่ก็ส่งจังเลย
เอาช่วยแม่จะไปขุนนกก่อน นกมันได้เวลานอนแล้วไง
โอ้ยเจ็บ
ไว้ละไว้ละ
เดี๋ยวเอานี่มาดิ
มาดู ร้อน
ร้อนตรงไหนเนี่ยพี่เกด
มันต้องตรง
ร้อนตรง
มันต้องตรง
เอาอย่าเอาขามาเบียดดิขาข้างนี้อย่าเบียดดิหนูยิ่งเก๊กข้างนี้อยู่ ดูดิเห็นไหมเนี่ย มันไม่ได้ทำงานเห็นไหมดู เซลล์อะไรขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
เอารถตามตรง
ร้อนสะสม
ร้อนสะสมอีกแล้ว
ร้อนสะสมอีกแล้วเหรอ พ่อใหญ่เกต
โอ้ยเจ็บอะไรละโอ้
เจ็บอะไรแล้ว เจ็บอะไรแล้วกูเหรอ เนี่ยมีการเจ็บอะไรแล้วกู
เจ็บอะไรแล้วกู
โอ้ย โอ้อะไรบ้าง
เป็นผู้รู้เรื่องนะเนี่ย
เหมือนพ่อไงเวลาพ่อนั่นก็บอกด่านี่ชัดตั้งนะไม่พูดว่าไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
พูดรู้เรื่องเลย
เดี๋ยวก็ยกได้คุณฝืนหน่อย ไม่ใช่ขาซ้ายดิอย่าขาขวาดิ ขาซ้ายดิ ขวามันยกได้อยู่แล้ว
สมุนไพรไทยดี ดีเลิศแล้วนะ พ่อใหญ่เกต
มาปล่อย
สมุนไพรไทย ใครๆก็อยากใช้นะรู้หรือเปล่า ต่างชาติ
ที่นั่นอย่างนี้ไม่ตึงเออเนาะ จริงๆทางนี้ตึงจะตาย
เจ็บ
แขนใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่
ถ้าสมมติว่ามันกระดิกนิ้วได้สักนิ้วเนี่ย
ใช่
มันจะไปได้หมดเลยนะเนี่ย
ใช่อ่ะเอาออกเหยียบไว้ทำไมเออ
มือเอามือเลย
อืม
มือเลย
แต่วันนี้สังเกตดูเขาพยายามที่จะเอามือข้างโน้นเข้ามาจับข้างที่เนี้ย
อืม
ให้มาเกาะตรงนี้อยู่เรื่อยเลย
ก็ดีแล้วแหละดีแล้ว
ให้มาเกาะเรา
ให้นิ้วมันกระดิกได้สักนิดนึงก็ยังดีพูดถึง
ใช่ค่ะ ใช่ไหมพี่เกด นิ้วกระดิกได้สักข้างหนึ่งสักนิ้วเดียวก็ยังดี
ไม่ใช่อันนี้หมายถึงข้างซ้ายสิ นี่
หมายถึงข้างนี้ ข้างซ้ายที่มันอ่อนแรงเนี่ย
ใช่ข้างซ้าย
ให้มันกระดิกได้สักนิ้วก็ยังดีไง นิ้วชี้นิ้วนางนิ้วกลางอะไร ก็ยังดีไง
นิ้วที่กระดิกง่ายมากที่สุดน่าจะเป็นนิ้วชี้
เนาะ ก็ส่วนมากที่ก็เห็น
ใช่นิ้วชี้
ที่ไหนๆเขาก็ นิ้วชี้ก่อน
พยายาม
พยายามนะพยายามนะ
พยายามสั่งงาน
พยายาม ไอ้นี่สมองตัวเองสั่งงานอย่างนิ้วชี้นะ เพราะว่า ฟังรู้เรื่องหมดทุกอย่างไหม
เออด่าก็เป็น
<laughs>
ด่าก็ชัดกว่าพูดอีกเลย
อืม เพราะฉะนั้น
ดึงมาทำไม ฮะดึงมาทำไม
หัว
แม่ เนี่ยจูเวลา พี่เกดดึงก็เรียกแม่เลย
<laughs> ก็เลยก็ยายพามี ก็เลยพูดอยู่ตลอดนะ เรียกยายพา เอาที่ยายพา
ปากนั้นอะ
เกด